Mm. Mm-hmm. Oh, yeah. Max, baby. Let's do it. What? Damn, you look so good. Laying there wearing nothing but my t-shirt. Body's a neighborhood. Wanna drive my lips all around it, 'cause I'm holding my breath, wondering when you're gonna wake up in my arms. Head on my chest, our hearts beating. I can't wait to kiss you each morning with strawberry skies. 'Cause I get so lost in your blueberry eyes.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าพูดถึงเทรนด์การดูแลผิวในช่วงนี้นะคะ เมย์ก็คิดว่าหลายคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจผลิตภัณฑ์ความสวยความงามที่มาจากธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเมย์ก็อยากจะมาแนะนำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีสารสกัดส่วนใหญ่นะคะมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งแบรนด์นั้นก็คือนะคะแบรนด์ Yves Rocher ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เมย์จะมาแนะนำนะคะก็คือ Low Shower Anti-Drying Sensitive Skin Face and Body นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะสามารถใช้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งร่างกายของเราค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมนะคะก็คือ Rich Hazel Organic อันนี้นะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีร่างกายที่สะอาดขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ เป็นผิวที่นุ่มนวลขึ้นอ่อนโยนขึ้น แล้วก็ยังจะช่วยประโลมอาการการระคายเคืองจากสิ่งที่เราแพ้ด้วยค่ะ ซึ่งครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะไม่มีโฟมนะคะ ก็เพราะว่าถ้าการที่เราใส่โฟมเนี่ยก็จะมีสารเคมีเข้าไปปนด้วยค่ะ แต่ในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ จะใส่แค่ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปที่มีร้านค้าของ Yves Rocher ได้เลยค่ะ
I'm running through my dreams too. See you in my eyes. 'Cause I get so lost in you.